สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำค้างค่ะ ตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์นางงามของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะมาแล้วจ้า โปร 11 นะคะ เดือน 11 ค่ะ มาแบบนี้มาเป็นกล่องแบบนี้แพ็คมาอย่างดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าโปร 11 มีอะไรบ้าง เดี๋ยวแกะให้ดูชัดๆเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยจ้า คุ้มมากๆค่ะ โปร 11 นะคะ โปรของเดือนนี้ค่ะ ทั้งหมดจะมี 11 ชิ้นนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง และที่สำคัญคือมันมีตัว tester กันแดดตัวใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ของแบรนด์นางงามนะจ๊ะ นี่เลยมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตาเป็นหลอดแบบนี้นะคะ นี่เป็น tester ค่ะ หรือกันแดดขนาดทดลองนะคะ เป็นสินค้าใหม่ของแบรนด์นางงามนะจ๊ะ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ปกติเฟสเซรั่มนางงามของเราเนี่ยหลอดละ 450 บาท แล้วตอนนี้บอสมาจัดโปรคือ 5 หลอด 1,990 บาทค่ะ ซื้อ 5 หลอดนี้ในราคา 1,990 บาทนะคะ เราจะมีของแถมให้อีก 6 ชิ้นค่ะ มาดูนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ออกก่อนนะคะ แกะยากนิดนึงค่ะ เพราะเขาแพ็คมาดีมาก แพ็คมาดีมากๆเลยทีเดียว แน่นมากค่ะ นี่ แล้วก็จะมีตัวเซรั่มทารักแร้นะคะ นี่มาแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ได้แล้วเจอตัว Next Serum แล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Next Serum หรือเซรั่มคอตึงนะคะ อุ้ย แน่นมากค่ะ แพ็คมาแน่นมาก มาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว นี่จ้า มาดูกันชัดๆเลยนะ โปร 11 ของเราประกอบไปด้วย นี่ค่ะ เฟสเซรั่ม 5 หลอด 5 หลอดอย่างนี้นะคะ ราคา 1,990 บาท แถมฟรีทันทีอีก 6 ชิ้น ซื้อ 5 แถม 6 นั่นเองค่ะ โปร 11 นะคะ เฟสเซรั่ม 5 หลอดได้ไปเลยค่ะ Next Serum เพิ่มไปอีก 3 หลอดนะคะ ยาสีฟันนางงาม 1 หลอดค่ะ แล้วก็จะเป็นเซรั่มรักแร้นางงามอีก 1 ซองนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ กันแดด tester นะคะ เป็นตัวทดลองนะคะ เป็นตัวทดลองใช้ของครีมกันแดดนางงามค่ะ ตัวนี้นะคะ เห็นชัดไหมอ่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เซตนี้ 11 ชิ้นในราคา 1,990 บาทนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเตรียมแพ็คให้กับลูกค้าที่จองไว้ก่อนนะคะ แล้วยังไงถ้าสนใจทักมาถามแม่ค้าทักจองได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอตัวนะคะ